ว่า ฝันแม่นแล้วฝันเมื่อไรออกเมื่อนั่นนี่
ก็งวดก่อนตาอยู่78ฉันก็ได้ฉันก็ซื้อถูก
โอ้โหนี่
60นั่นก็ถูกถูกมา 2 งวด
78 60ก็ถูกมีความเป็นไปมาไงถึงได้ฝันเห็นรถบัสบ่
เวลา วันนี้รถบัสใหญ่เลยวันนี้รถบัสใหญ่26 26ก็ 21ไม่ได้
โอ้นะครับเดี๋ยวมาเจอคุณยายฝันแม่น ล่าสุดนี่ถูกหวยลาวป่ะแม่
ฝัน หวยลาวขอที่ได้บ่ได้ซื้อฝันว่าพระให้554ตัวเดียวเนาะพระเขียนให้เลยตัวเดียว
554ตัวเดียวเลยออกหวยลาวตรงๆเลย
เมื่อลาวมันออก64 กับไอ้21เลยถึงไม่ถึงไงใช่ได้
เนี่ย นี่ ได้ยินข่าวว่า ฝันแม่นแล้วฝันเมื่อไรออกเมื่อนั่นนี่
ก็งวดก่อนฝันเห็นตานำไปจับกุ้ง อันนี้พออีกไปจับกุ้งเนาะฉันน่ะได้ปลา3-4ตัวตาน่ะกวดเอากุ้งมาให้ตาอยู่78ฉันก็ได้ฉันก็ซื้อถูก
โอ้โหนี่
60นั่นก็ถูกถูกมา 2 งวด
78 60 ก็ถูก
เมื่อลาวก็ถูก3งวด4 งวดแหละติดกันแหละ วันนี้เสียดายอุ้ย
งวดเดียว ยายชื่ออะไรนี่
ชื่อยายขจรทองด้วง
โอ้เป็นแม่ค้าขายขนมแกงขายแกงตลอด
ขาย พริกขายผักขายแกง
ขายเห็นตั้งมาขายตั้งนานแล้วนี่เนาะ
ขายโอ้ยขายหลายปีแล้ว
วันนี้เราก็มาขายอยู่ข้างๆยายวันนี้เรามาได้เฮ็ดควรมาขายพอดีมาเจอความฝันของคุณยายยายชื่ออะไรนะลืมชื่อ
นี่ ยายจร
ยายจอนยายจอน
ก็นี่ ยายว่าที่ซื้อ554ไว้ลอตเตอรี่
เออ
ที่ซื้อลอตเตอรี่ได้
เอาละ
คันนี้ 62นะซื้อไว้แล้ว
งวด นี้ชอบอะไรงวดนี้ชอบอะไร
ซื้อแล้ว6226ลอตเตอรี่
6226คือหวยใหญ่เลยนะ
หัวใหญ่
งวดนี้มาเนี่ย6226นี่
นั่น ก็เห็นรถคันรถบัสคันนี้เดียวเอาออกแล้วนะออกเบอร์เราเหรอแล้ว21นั่นได้ซะ
รถบัสมีความเป็นไปมาไงถึงได้ฝันเห็นรถบัสบ่
มันเห็นรถบัสใหญ่เลยมันเห็นรถบัสใหญ่คันนี้มันมี62แต่มันมี26กับ21โอ้เสียดาย
จะได้
ก็ได้ซื้อแต่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อเขียนให้55 554 ก็เลยซื้อแต่554ก็
ครับ
ที่54
เสียดาย
เสียดาย
เสียดายนิดนึงนิดนึง
โชคยังไม่ถึง วันที่นะคะโทรมาไม่รู้
อันนี้คุณยายขาย กับข้าว
เขา
ขายกับข้าวที่ตลาดนะวันนี้เราออกมาขายเฮ็ดมาเจอความฝันแม่นวันงวดนี้คุณยาย ชอบ
ก็
62
62 62คือลอตเตอรี่ไปเลยรถบัสเนี่ยเดียวฉันเห็นรถบัสเลยซื้อ62ไว้21ยังไม่ได้ซื้อ
เนี่ยไปออกหวยลาวซะก่อน
หวยเรามันออกก่อน
ไม่แน่ดอกเนาะ มันมี2162ใช่ไหมเลขทะเบียนรถ
ก็นั่นเลย
ฝันในความฝันนะ
จ้ะ รถบัสเขาเองไปดูรถบัสแล้วมัน21 21ก็6ก็26 แล้วว่าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว2662
ครับ เอาละ เอาลืมชื่อยายอีกแล้ว <laughs> ยายจอย
ยายโจร
ยายจอนยายจอนนะขายกับข้าวเด้อครับเด้อใครแวะไปแวะมาอยู่โนนสูงอยาก
อ้าว
อยากมีโชคก็ยายจอนก็แวะเวียนมาถามได้เมื่อกี้เห็นพนักงานอะไรวิสโก้คนหนึ่งแล้วก็คุณ
เจ้าแม่ อ๋อนั่น
แม่คนหนึ่ง คุยกันเรื่องหวยลาวโอ้แสดงว่าแม่ฝันแม่นมากเลยนี่
ถูกด้วยก็ถูกด้วย
เนี่ย
ฝันเห็น
คุณนำโชคให้ลูกหลานเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยครับแม่นี่
นี่มันเนาะ 76
76งวดที่แล้วก็ถูก78งวดหนึ่งก็ถูก06ก็เขา
จ้ะ06
งวดนี้ไม่09เนาะมาใหม่เนาะ
ที่จังหวัด
แน่เสียดายเนาะ
แต่ว่าหลัก2662เลย
เอาละ
หกก่อน ฝันทุกคนมาบ้านเต็มคันมันเอาเบอร์เล่าเนาะ8558ก็ได้8558ก็ได้ เบอร์เล่ามันเอา
ครับ แหมนั่งไปนั่งมาแล้ว
โอ้เสียดาย
มาเจอ
ซื้อไม่ถึง
ยายฝันแม่นอีกแล้ว
ซื้อทุกงวดแหละแต่ว่าซื้อไม่หลายดอกตัวละก็บาท10 บาท
จริงไหมเนี่ย
ซื้อหมด100 200 300
โอ้ก็ยังดีก็ยัง มีหลายคนเข้ามาถามนอยายเนาะ
นั่นเลย
เห็นว่าเดินเอ้า
มาถาม
ยายนี่จะต้องมีอะไรดีเด็ดสักอย่างแล้วนี่จริงๆเลยครับยายฝันแม่น ยายจรฝันแม่น นะวิกูนะครับมาขายเฮ็ดด้วยครับเด้อใครสนใจก็นะครับเดี๋ยวอีก5 ถุง
วางขาย
นี่ยายจะนั่งประจำอยู่เพราะตรงนี้เป็นร้านผ้าเก่าเนาะ ขายของตรงสี่แยก ตลาดสดโนนสูงครับ ทุกอย่าง 10 บาท
อย่าง20
ทุกอย่าง20
เนี่ยมาขายนี่
มีอะไรมั่งยายนี่
มันนี่น้ำพริกปลาทู แกงขี้เหล็กน้ำพริกหมู แกงหวาน
แกงผักหวานปลาใ
แกงผัก
ส่อะไรนี่
ป่าใส่ปลาย่าง
ปลาย่างคิดว่ามีใส่มดแดง
แล้วพะโล้ หมดแดงก็ไม่มีใส่ พะโล้มะเขือเผา
อันนี้อะไรนี่แม่นี่
อันนี้พะโล้ถุง 20
พะโล้ถุงละ20ทุกอย่าง20เดี๋ยวยายมัดผักบุ้งไปสัมภาษณ์ไป
หน่อยวางตรงไหนวางบนนั้นก่อน
ถูกมาจากงวดเดี๋ยวนี้ ถ้าจำได้นี่เคยพิษสักงวดหนึ่งไหมนี่
มันก็พิษเบิ่งถูกเบิ่ง
แต่ว่าส่วนมากจะถูก
ใช่มันมากันมันถูกสองงวดติดกันเลย
โอ้2 งวดติดกันก็มี ไม่แต่ใจใหญ่สักหน่อยก็จะได้ตัวเป็นร้อยเลยเนาะ
นี่ ยายที่ได้หลุดปลีเด้อ วางวันที่1น่ะ ซื้อ7887กับนาลอตเตอรี่น่ะ พอมาวันที่16คือ78ตัวเดียวมันออก87 อยู่โอ้ย้เสียดาย
โอ ยหนู ตัวเดียวล้วนๆเลย
ตัวเดียว
ผักบุ้งกำจักบาทนี่10 บาท
10 บาท
ปลูกเองบ่แม่
ปลูกเอง
โอ้โหบ้านอยู่ตรงไหนนี่
นู้นหลังเรียนเทศบาลหนึ่ง
หลังโรงเรียนเทศบาล1นะเอาละถ้าออกมา62วันนี้ผมไปหากันบ้านเด้อ
ญาติไปเลย
จะไปช่วยเก็บผักบุ้งเนาะเอาละ เดี๋ยวไปช่วยเก็บผักบุ้ง เน้นอย่างเดียวคือ62แล้วก็21 เลขทะเบียน
จ้ะ เลขรถบัสน่ะ
ครับ
แต่มันในใจหลัก26
นักใจรักสองกลับเอาเนาะ
นั่นเลย
กลับเอากลับเอา
26เอกก็เอา62ได้แล้วจะถือตรงๆเลย
เอาละงวดนี้
ตัวละ10 บาทงวดก่อนก็ได้10 บาท
โอ้สองงวดติด
เนี่ย60ก็ได้10 บาทมีคือหลาย
เคยใจอยากแบบโอ้งวดนี้กูถูกแน่ๆซื้อจักตัวละ100นี่เคยไหม
โอ้ย
ไม่เคยเลย
ไม่ใช่ที่
ไม่เคยซื้อเต็มที่ก็10
เออ
บาท
ใช่
กับลอตเตอรี่
10 บาทคือ20ลอตเตอรี่น่ะซื้อทุกวันวันละ 2 ใบ
ทุกงวดแล้ว
2 ใบ
เอาละอยู่กับใครบ้านอยู่กับใครอยู่กับลูกกับหลาน
อยู่ลูกหลาน
แข็งแรงไงหนู76นั่นนี่
จ้ะ
ก็มาขายของได้ที่จักรยานมาด้วยนะกินนี่เนาะ นู่นนะจักรยานคู่ใจแก
จักรยาน
มีทะเบียนรถไหมเนาะหนึ่ง
<laughs>
<laughs> สามล้อพ่วงคู่ใจ
มอไซค์ขึ้นบ่เป็นนะเขาหรอ มอไซค์ขึ้นบ่เป็น
มอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่เป็นนะเนาะ นั่ง ถีบจักรยานได้แข็งแรงขนาดนี้นะดูนะ
เช้าก็ตีไปซื้อของตอนเช้าสิ
เนี่ยอู้เดี๋ยวผมบุ้งขำเองเด้อครับเดี๋ยวใครมาอุดหนุนยายเด้อเนี่ยนี่เอาไปไออะไรนะ
แล้วก็ไปทำ
ไอ
กับเขาก็ทำเองไม่มีใครช่วยแต่ยายต้องยายทำเอง
เนี่ยทำทุกอย่างเองเลย
จ้ะ ลงมือแต่4 โมงเช้า
ทำทุกอย่างเองเลย
แบบทำแล้วมันก็เพลินเนาะ
เนาะ
ผมก็
ที่ถ้าไอเพลินไม่เพลินอ่ะแสดงว่าต้องอร่อยนะ
เปิด เพลง
ต้องอร่อยนี่
ไอ้ฟังเพลงดาเปิดอยู่เปิดวัน
เอานะก็ขอให้คุณยายขายให้หมดนะครับ ขายหมดนี่ก็ได้เป็นพันได้นี่
ได้
นะ
วันได้พันกว่า
ทุกวันเลยวันละพันกว่า
ถ้าเมื่อนาถ้าไม่เมื่อก็ได้7-8
กำไร
กำไรก็200 300ได้มาไอ้ลง้ทุน
โอ ก็ยังดีนี่เนาะ200 300ดีกว่าผมด้วยเนาะ
200-300 ประมาณก็เมื่อ6
อ่ะ
โมง
นั่น6 โมงก็หมดเลยนั่นแสดงว่าเขาอร่อยนี่เนาะ
จ้ะพอกินได้
พอกินได้นี่ <laughs> มีถ่อมตัวด้วยพอกินได้ด้วย นะครับก็ฝากเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตอนนี้เราอยู่กับยาย
เอาอะไรดี
จอนเนี่ย
จ้ะ
ยายจอนนะครับ
ได้
เน้นที่สุดก็คือ62ชอบมากนะ
จ้ะบอก
ถ้าเข้า62ก็นี่เจอผมไม่เด้อยายเด้อ <laughs> ขอบคุณมากครับคุณยายขอให้ขายดีๆเด้อ
จ้ะ
สวัสดีครับ
เลย
เอาละ